เมนูโรคไตวันนี้วุ้นเส้นผัดผักรวมนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะครับผมอ่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำ zero protein นะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยคือการกินผักที่เรามีความหมุนเวียนหรือว่ามีหลายๆอย่างผสมรวมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่เกิดของสะสมหรือว่าสารสะสมซ้ำไปซ้ำมา สิ่งสำคัญในการทำอาหารนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องดูแลเรื่องความสะอาด เพราะเราไม่รู้ว่าผักนะครับผลไม้ที่ผสมเข้าไปเนี่ยเรามีสารพิษปนเปื้อนหรือเปล่า ทุกๆ ครั้งที่เราทำเมนูผัดนะครับ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะครับ ส่วนเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆ เราสามารถใส่ได้เลย แต่สิ่งสำคัญนะครับ ต้องระวังเรื่องของน้ำตาล ความหวานที่อยู่ในซอส ผงชูรสสารปรุงแต่งต่างๆ ให้เลี่ยงก่อน มะนาวกระเทียมพริกน้ำปลาสามารถปรุงได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่มีโซเดียมสูงเกินไป แล้วสามารถทานและทำให้เราไม่เครียดนะครับ แล้วไม่ให้ความดันเราขึ้นด้วย พยายามอย่ากินรสจัดหรือว่าปรุงเยอะนะครับ เพราะว่ากินอาหารรสจัดนะครับ จะทำให้ความดันเราสูง แล้วเมื่อความดันเราสูงนะครับ จะส่งผลทำให้ไตเราเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น การทำ zero protein นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์ร่างกายเราให้สะอาดเข้าสู่สภาวะปกติให้มากที่สุด เพราะว่ามนุษย์เราคือสัตว์กินพืชนะครับ ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ แล้วยังไงหนึ่งทุ่มอย่าลืมมาดูไลฟ์แล้วก็ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ